บายดีพ่อพี่น้องสบายดีเอฟซีสุขสุขคนวันนี้อีแม่มามาบ้านเนาะพี่น้องก็เลยมาเอาถ่ายแหพี่น้องมาปงเงินคาดินคาดอนพี่น้องเป็นสื่อดินเนาะก็เลยให้พี่แม่ไป้พอไปอยู่ถ่ายกินเขาก่อนพอแม่นุกทีมันกำลังเห็ดกินเนาะแต่คนเห็ดยังกินเนาะอินเขาก่อนจากเมื่อมาแล้วซ่าอินเขากี่หนักก่อนพอตอนมื่อกับเพลนลด ลเลี้ยวกแล้วงานพี่น้องอ่งกะก็เลยไปเบิ่งนี่นกนันเลยดนะูนี่ไก่เลยเนาะประมาณรักหนึ่งพี่น้องเดี๋ยวรอนทีไปเบิ่งแบบแม่พิงเพื่อนยังกินเนาะเป็นยังนนะนนกินครับสบายดีคุณพี่น้องเพื่อนกินกระดังสกิก้อยกุก้งชู<อ>มีแม่กินรักกันนี่อันนี้นะ ปีงซีน้องพี่น้องซีเฮ็ดปีงสันักเป็นน้มิแล้วกอันนี้เนน้ำขิงหนึ่งเขาหนึ่งเขาพี่น้องเอ้ยเขาบองขาวแบบว่าถ้ากินหม่านะมาน้อยเดียวเซะก็ได้ไม่เอไนเาไมอไมเอมเอมเออู้อมันนะพี่น้องนี่นี่น้ำมันมัน เนื้อครับเนื้ออ,อันนี้ใส่ชิ้นไข่นึ่งให้ให้าสิบก่อยไว้ได้เต็มอันนี้น้ำปราเล็กด้วยก้อยกล้งชุบแล้วพี่น้องมันกลวงนิดนะเพราะว่ากล้งมันมาคอยชุดกันไดถ้าห้ามไหลบากใหม่ห้ากันเป็นแบบสดๆตุก่อกอย จะได้อันนี้เอาอนนี้ซินเนี่ยจะได้าดาเจ็บแล้วะเมนุ้รายเยน,นี่ยเหมือนนพีหนอกินนด้ายคนเนะเาะจะเก็บปักยังเมียกับเราอม่ยุบ เออพักกราวเล่ไปกินกับก้อยกุ้งน้ำแม่มเออวก้อยกุ้งซุกกันนะับปิ่ปสิกระดวเ่กออไปิเด็กเก็บน้ำแม่ออก็ขี่เด็กไล่ดอกาคือบกมือซูได้กิน พี่น้องแล้วล่ะบ้าโอ้ท่าว่ากับเราเออพักกับเราหนึงนี่พี่น้องอาหารมือนีเจ็ดสูอีพอีแม่กินเนาะเอาเขาหอนแล้วนิหนึ่งใหม่ไป

ดไปถึงคล้ายกันเก็บไปเหม่อ่อม,อมอยู่เป็นทองเต่ตแบบเดกว่าไปถือค้านนยไปถึงด้วยอืมไปถึงคล้าครับเขากรดบหลังเป็นไมตาดินเป็นฟิชของเขา

นั่งตังนิดีกว่า แม่เก nah. ็บมาเลยนะดูบอลหนักดูบอลหนักมนไหว้ดูบอลหนักปลาเฮดมีเหรครับต้งดังกับปลาเฮดสองงานนะองาครั่มไปสอนพวกพี่สิริดูบอลกอม์

แนแบบแล้วอยู่ไม่ไดนะ้หาอครับนี่มัเนะมเป็นดินค่ะมัเ่เป็นดินที่แบบว่าคนอยู่ประจำครับในชะ่ดดิน าามา,าทำข,ข้าวปลาข้าวปลาขิงบวกกินบลาก้าวปลกิงบวกินบลาเนี่ยขิงวนอยู่ครับมันจะขันบลากินลายข้าวเศษพน้อดีอิ่มนะอดีอิ่มฟิวเขา

จตันเหรอะไดิป่าลูกกริ่มแล้วมอ่มแวกินเอียงนะจะไปอิ่มปลาปลาในอีพโกับอีแม่แล้วก็สิสิบปลาะเหื่ยเนาะอะไรว่าผักผักขี้เด็กผักอีกุก เสน้ำมันใต้นาหรึเปไปกันบัดซานวไปเสียน้ำมันเใช่สใช่เยนะครับวันมันหมอะเดี๋ยวฝนกระตกรับมันเหมือนฝนมาเอาเรื่องโดนเลนมั้งฮะ

ไม่เห็นสัไปเอาลราพลังกันเนี่ยมันมหอนัคามมันมหอนักามกับเติมอยู่นี้ก็จะห่อนะ กันคิบหน้าเ้อี่ย้องเอ้ย